นักเรียนทุกคนนี่คุณครูเอจบมาจากอเมริกา จะมาสอนแทนคุณครูดารณี คาดว่าอีกสักสองสามวันคุณครูคงกลับมา อาจารย์เชื่อว่าคุณครูเอจะมีเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์กับพวกเธอมาก ตั้งใจฟังกันนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีจ้ะนักเรียน อันที่จริงแล้วเนี่ยคือครูก็ไม่ใช่ครูหรอกนะ แต่ว่า ครูมาแทนครูดารณีก็คงจะสอนได้ไม่ดีเท่าหรอก เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ย เราถือว่าเรามาคุยกัน แล้วใครอยากจะมีคำถามมาถามครูถ้าครูตอบได้ ครูก็จะตอบจ้ะ
ถามเรื่องเพศสัมพันธ์ได้หรือเปล่าคะ
อืม แล้ว อยากรู้เรื่องนี้ไปทำไมล่ะ
ก็เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ต้องรู้กันไม่ใช่เหรอคะ เมืองนอกเขาก็มีสอน รายการโทรทัศน์ตามทีวีก็มีออกด้วย
อืมใช่จ้ะเพราะว่าที่เมืองนอกเนี่ยการห้ามไม่ให้คนมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันยาก แต่ว่าถ้าพวกเธอไม่คิดอยากจะมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ไม่อยากท้องก่อนวัยอันควร ก็ไม่จำเป็นต้องรู้จริงไหม
แล้ว ครูจบมาจากเมืองนอกเนี่ย มีเพศสัมพันธ์หรือยังคะ
ครูให้ถามได้ก็จริงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ตามมารยาทแล้ว มันไม่สมควรนะจ๊ะ แต่เอาล่ะ ครูจะตอบจ้ะ คำตอบของครูก็คือ ครูยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะแต่เพราะว่าครูยับยั้งชั่งใจได้ แต่ก็อาจจะมีกอดบ้างคิสบ้าง แต่ถือเป็นเรื่องส่วนตัวนะจ๊ะห้ามลอกเลียนแบบ
แต่ครูคะ ถ้ามีกอดมีคิสเนี่ย มันก็ต้องเลยไปถึงการมีเพศสัมพันธ์ไม่ใช่เหรอคะ
อืมมันก็ใช่นะ แต่ส่วนมากเนี่ยผู้ชายมักจะหวังให้เป็นแบบนั้นแต่ถ้าผู้หญิงรู้จักคิดรู้จักรักตัวเองก็จะไม่เกิดเรื่องแบบนั้นจ้ะ
ฟังจากเพื่อนเล่าเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเสียหายไม่ใช่เหรอคะ ถ้ารู้จักป้องกัน ไม่มีส่วนไหนสึกหรอซะหน่อย
อืมสึกหรอก็ต้องเสียหายแน่นอนสิจ๊ะ
จากที่หนูอ่านมาในหนังสือเนี่ย แพทย์เขาก็บอกนะคะ ว่ามันไม่มีอะไรสึกหรอหรอก ผู้ชายอ่ะไม่มีทางรู้หรอกว่าเรายังบริสุทธิ์อยู่หรือเปล่า
ส่วนที่จะสึกหรอเนี่ยก็คือจิตใจของพวกเธอเองเมื่อเธอถูกผู้ชายบอกเลิก ผู้ชายมักจะบอกเลิกกับผู้หญิงที่ได้มาง่ายๆนะ และเธออาจจะเสียหายอีกตรงที่พวกเธออาจจะติดโรคร้ายมาก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นมะเร็งถึงแก่ชีวิตก็ได้นะ แล้วก็จะเสียหายตรงที่ว่าเธอจะคิดว่าไม่เป็นไร แล้วก็จะมีครั้งต่อไปต่อไปเรื่อยๆกับคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเธอ แต่เมื่อเธอได้พบกับผู้ชายที่แสนดีจริงๆเนี่ย เธอจะไม่สามารถอยู่กับเขาได้ เพราะตัวเธอได้มีจุดด่างพร้อยไปแล้ว และนั่นแหละก็คือจุดจบ และเธอก็จะไม่มีอะไรเหลือให้เสียหายอีกต่อไปแล้วจ้ะ และที่สำคัญ เธอก็จะไม่สามารถสอนลูกของเธอให้เป็นผู้หญิงที่ดีได้ สำหรับครูแล้วเนี่ย เรื่องเพศสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเรียนรู้นะ เพียงแต่ว่าตอนนี้พวกเธอยังไม่ถึงเวลาจ้ะ แต่ถ้าเธอคิดที่จะมีใครสักคน ครูขอให้พวกเธอเลือกผู้ชายที่ดีๆ และมีอุดมการณ์หน่อย อย่าเลือกผู้ชายเลวๆ โดยเฉพาะพวกที่มีพ่อแม่ทำตัวใหญ่โต